นายธิตินิพัทธ์บุญคงอายุ สามสิบสอง ปี ชาวบ้านหมู่สอง ตำบลนางั่ว อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยกลุ่มผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้พิการที่ไม่สามารถเดินได้รวมทั้งหมด แปด ราย ได้เข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเร่งรัดความคืบหน้าคดีฉ้อโกง ที่เคยแจ้งความไว้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สถานีตำรวจภูธรท่าพล แต่จนถึงขณะนี้คดีกลับไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดสร้างความเสียหายรวมเกือบ สาม ล้านบาท นายธิตินิพัทธ์เปิดเผยว่าเหยื่อทั้งหมดตกเป็นเป้าหมายของหญิงรายหนึ่งใช้นามสมมุติว่านางสาวเอ โดยอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ แต่งกายคล้ายข้าราชการและถือเอกสารที่ดูน่าเชื่อถือ ก่อนจะหลอกยืมเงินจากผู้สูงอายุและผู้พิการในหลายพื้นที่ จนต่อมาทราบว่าเป็นเพียงอาสาสมัครของศูนย์คนพิการ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์โดยนายนเรนทร์แก้วโท ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมได้รับเรื่องร้องเรียนไว้ และเปิดเผยว่าทางศูนย์ได้มีหนังสือติดตามความคืบหน้าไปยังสภ.ท่าพลมาแล้วกว่า สามสิบ วัน แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับ และจะดำเนินการส่งหนังสือเพิ่มเติมอีกครั้งในระยะเวลา ยี่สิบ วัน หากยังไม่ได้รับคำชี้แจงจะออกหนังสือเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใน เจ็ด วัน หลังจากนั้นนายธิตินิพัทธ์พร้อมกลุ่มผู้เสียหายได้เดินทางไปยื่นหนังสือต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อร้องเรียนกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีล่าช้า โดยมีนางสาวนุชจรินทร์อินประถม ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเป็นผู้รับหนังสือ และระบุว่าจะสอบข้อเท็จจริงก่อนแจ้งผลให้ผู้เสียหายทราบต่อไป นายธิตินิพัทธ์กล่าวเพิ่มเติมว่าตนได้รวบรวมพยานหลักฐานกว่า สองร้อย หน้า พร้อมกับรายชื่อผู้เสียหายทั้งหมดเพื่อยื่นประกอบการแจ้งความอย่างเป็นทางการ โดยเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อเรียกคืนความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหาย ที่ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและผู้พิการ ที่หลอกให้สูญเงินจำนวนมาก โดยไม่สามารถเรียกร้องหรือดำเนินการใดๆได้ด้วยตนเอง กรณีนี้สร้างความสะเทือนใจแก่ชาวบ้านในพื้นที่ และสะท้อนถึงช่องโหว่ในการตรวจสอบบุคคลที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งควรมีมาตรการป้องกัน และช่วยเหลือผู้เปราะบางจากการตกเป็นเหยื่อของกลโกงในลักษณะเช่นนี้อย่างเร่งด่วน
อ๋อในส่วนตรงนี้ก็ทางศูนย์ดำรงธรรมก็มีหนังสือ ติดตาม ความคืบหน้านะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ เพื่อติดตามความคืบหน้าจาก ทางตำรวจเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับ ซึ่งมีกำหนดระยะเวลาอีก ยี่สิบ วันนะครับ ถ้าหลังจากนี้ ยังไม่มีความคืบหน้าก็จะเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ โดยให้ระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ หากยังไม่มีความคืบหน้าอีกนี้ก็จะเชิญนะครับ ทาง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงเหตุผล นะครับ ชี้แจงเหตุผล ในส่วนตรงนี้ก็ ก็เป็นหน้าที่นะครับนะครับของข้าราชการทุกท่านนะครับ ที่จะต้องทำตามหน้าที่ นะครับ หากเราไม่ทำตามนะครับ อาจ จะเข้าข่าย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ซึ่งเป็นความผิดอาญานะครับ ในส่วนตรงนี้ได้นะครับ นะครับ ก็ขอ ก็ขอนำเรียนนะครับว่า ยังไงศูนย์ดำรงธรรมนะครับ ก็จะติดตามเรื่องของผู้ร้องนะครับ ไม่โดยเฉพาะเคสนี้นะครับ ทุกกรณีนะครับ เราติดตามให้หมดนะครับนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะแจ้งความคืบหน้าทางผู้ร้องเป็นระยะนะครับ ต่อไป นะครับ